ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนฝนหลวงเพื่อปวงประชาและประเทศชาติตี้ปะเยาเนอ <laughs> จะบอกฮือ
ทุกอย่างทำไปเพื่อ
ประเทศไทย
ประเทศไทยอ่า
ถิ่นเหนือช่างงามสมคำที่เขาเล่าไว้ หนุ่มและสาวมาก
ฝนหลวงเพื่อวันนี้
และวันหน้า
และวันหน้า
ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ยกกระทรวงย่อยไปตั้งที่กวานพะเยาเพื่อช่วยประชาชนหนึ่งในนั้นก็คือกรมฝนหลวงและการบินเกษตร
คาดหวังพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงพระราชทานตำราฝนหลวงให้สืบสานต่อยอดของรัชกาลที่สิบการทำฝนทำกิจกรรมให้เด็กๆดูเรื่องภารกิจฝนหลวงกว่าจะมาเป็นนักบินฝนหลวงเรดาร์ตรวจอากาศที่มาการทำฝนให้พี่น้องประชาชนชาวพะเยาและจังหวัดใกล้เคียงได้ทราบถึงภารกิจบทบาทของเรา
สิ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจเป็นอย่างยิ่งก็คือการดักฝุ่นพิษที่ลอยเข้ามารอบทิศด้วยการเจาะท้องฟ้าพาฝุ่นออกนอกโลก
กรมฝนหลวงเราทำงานตลอดอยากให้กำลังใจพี่น้อง นักบินช่างเครื่อง นักวิทยาศาสตร์แล้วก็ ให้ตั้งใจทำงานเต็มที่นะครับเพื่อพี่น้องประชาชน คนของพระราชานะครับซึ่ง เราทำวันนี้เราทำความดีเพื่อแผ่นดินเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับ
ขอให้พี่น้องคนไทยมีอากาศที่สดใสไว้หายใจแมนบอแมนแล้ว สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าฝนหลวงทำทุกเรื่องขอรับ ฟ้ากระดินเป็นหนึ่งเดียวกันได้เพราะกรมฝนหลวงนี่ ได้มาพะเยาโอเอาช่างแลวิไล ภาคเหนือของไทยหนอทำไมจึงงามเช่นนี้มวนแต่มวนว่ามวนหนาตึงตาปีชีวิตจึงสุขีโอนอที่พะเยา
ข่าวดีๆกับพี่คำรณกรมฝนหลวงและการบินเกษตรทั้งช่วยหาน้ำให้ชาวบ้านและบรรเทาฝุ่นร้ายให้ลดลงตี้เมืองพะเยากา
ชีวิตจึงสุขีโอนอที่พะเยา